วัสดี ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงดินแตกระแหง ข่อยสิสานอันนี้ สานอันนี้ มันสิอยู่บ่ เอาแบบสานแบบเนี้ย มันจะอยู่ไหม เราจะเอาถี่กว่านี้หรือเอาแค่นี้ เอาแค่นี้ก็พอมั้ง ไก่ เอ้ย หมาเข้าบ่ได้ เอาแค่หมาเข้าไม่ได้ก็พอนะ ส่วนอย่างอื่นจะเข้าก็ช่างมัน <laughs> นี่ครับผม เดี๋ยวข่อยสานกันนะ ข่อยสานกันนะ นะครับผม เฮ็ดงานนี่มันต้องแบบซ่าๆ นะครับ ใจเย็นๆ นะครับผมเนาะ ต้องมาค่อยปักค่อยอันทีละอันทีละชิ้นนะครับ ค่อยๆ สานไปพี่น้องเอ้ย โอ้ ผมสานให้ก่อน คือมันต้องขัดกันก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องแบบ ให้มันขัดกันไว้ ให้มันขัดกันไว้ รั้วถึงจะได้แข็งแรงนะครับผมเนาะ มันขัดกันไว้ ค่อยๆ ทำใจเย็นๆ <laughs> เย็นคักเลยข่อย คือค่อยๆ สานไป ฮะ นี่ยัง
ต้นเลย
ต้นอยู่นี่แหล้ว
เก็บสองอันนึงเลยคัดตามก็คัดเลย
เออเดี๋ยวสิตีอันนึงคัดข้างล่างคัดข้างนอกไว้ซะเนี่ยนี่เด้ อันนี้เด้ให้ได้ตีนี่
นี่สีตั้มน่ะ
เออสิไปตีข้างเทิงสิแม่
ว่าไม่ไปมันเนี่ยไปมันจะได้ตัวนี้นะ เหยียบตัวนี้เหยียบตัวนี้นะ ตัวนี้ข้างล่างเหยียบตีนไว้ตัวนี้ไปข้างนอกตัวเหยียบตีนตัวอยู่กลางจับเข้ามาตี กันเครื่องเลยเครื่องระวังสองตัว
เออก็สิตีกลางนี่ล่ะก็สิตีกลางนี่ สิไปตีข้างนอก
ข้างล่าง คือว่าใช้เบียดอะไรด้วยท่าน
ฮะ
คือว่าใช้เบียดเอา
เบียดใส่
เบียดนี่ ขัดปัญหามันขัดบ่งาม
บ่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  บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
ใช้เบียดเบียดเลย
ฮะ มันสิตีขาจังไดถ้ามันบ่ขัดไว้มันก็บ่อยู่ขี้คร้านตอก อันนี้ก็คัดไว้รถแล้วนี่นะ คัดกันไว้รถแล้ว นี่เดี๋ยวก็ซับคัดกันไว้อยู่นี่เดี๋ยว คัดสองคัดสามกลับไปว่ากันไปสันตัว เพราะว่าสิตีกันนึงอยู่กลางนี้สิตี
แต่ต้นไม้ลงใส่บัด
ฮะ
แต่ต้นไม้ลงใส่บัด
ลงไว้ข้างในพี่แล้ว
ฮะ
ต้นไม้ลงไว้ข้างในพี่แล้ว
ว่าปลูกไหม
เออนี่แหละสิลงนี่แหละเดี๋ยวสิตัดออกอยู่นี่
นี่
ต้นผักเกษตรต้นไอ้นี่
ต้นนี้
ตัดออกเมื่อไหร่แถวนี้ สิตัดออกเมื่อไหร่แถวนี้นี่อันนี้พวกนี้ก็สิตัดออกนี่
เอาตรงนี้
เดี๋ยวเสือมาลงนี้
ปลูกไปปลูกกินได้เพียง
เออมันก็บ่มีคนกินแล้วล่ะซุมื้อนี่ เดี๋ยวมันก็ยังเหลืออยู่ต้นฟังผลก็ได้ถ้าติดตั้งบ่สิเหลือไปต้นนึงตัดออกต้นนึง ตัดออกต้นนี้ ต้นพุ่นเอาไว้ อันนี้ก็ได้เดี๋ยวไปตอกไว้ข้างนอกสินี่สิตอกคัดไว้นี่พร้อมนี่ ถ้าสิสารถ้าสิตั้งคือเจ้าว่ามันเปลือง ตอนแรกก็ตั้งแล้วนี่ มันเปลือง
ปลายไฟมา งาไฟ งาไฟ มันตัดยากกว่า
ฮะ
นี่ที่
งาใคร สูงไฟไปละ
ต้องบนหลุม
มันเปียงมันเปียง
ย่ายังไม่เปียกเลย กูฟันเขาหน่อยผมเรียกเสียหาบว่างวดนี่เขากลัว
ฮะ
เรียกเสียหาบว่างวดนี่
บ่ฮะบ่
มันเห็น ผู้หญิงเล็กน้อยผู้หญิงสี่คน
อ๋อ
สองคนหนึ่งไง
ผู้หญิงสี่คน
เจ้าคนหนึ่งหน่อย โอ้โห เขาจับแขนยางนะ
เออ
สองคนจับแขนยางผู้ใหญ่มัน สองคนจับแขนยางมันอยู่กลาง เดี๋ยวมันสิ414วะ นี่ตัวเขาพอว่าเนี่ย62ต้นมะขามมะเขือมันตัดเอาไว้เพิ่น
เออคือตัดออกเบิดเลยแหละ ตอนแรกก็บ่เกะกะมันเด้ หลังๆมาเริ่มสิเกะกะมันแหละ
นี่เนาะ
ฮะ
ตัดตั้งแต่รุ่น
เออ
เนาะ เราเกิดหนามมามันมกขุดประกบขุดปืนมาเลย
เออ
ดอกไม้สารพัด วัน ไปนี่ วันน้องหัวไปนี่ สารพัดดอกไม้
ไก่เจ้าสิบ่มากินของข่อยบ่
เห็นว่าเนี่ย ยูทูบสามสี
อ๋อ
เรามาสารพัดสีอันเพราะว่าในนั้นเดียวกัน <laughs> เบิ่งงามนี่ล่ะ
ไก่เจ้ามันสิบ่มาจิกของข่อยบ่
ไม่หลายดอกไม้ว่าใช่กัน
เจ้ากินโรตีเขา คุยกันบ่ค่อยรู้เรื่องนะ
โฆษณาขายของ
คุยกันบ่ค่อยรู้เรื่องนะ พ่อกับลูก <laughs> คุยกันบ่ค่อยรู้เรื่อง พวกเจ้าต้องมองว่ามันเป็นศิลปะได้ FC เด้อ ให้มองเป็นศิลปะ นะครับผม อย่ามองว่ามันเกะกะ เพราะว่าข่อยกับเกะกะมันคือกันตอนนี้ มองให้เป็นศิลปะ เราอย่ามองว่ามันเกะกะ ปักลงไป ยังเข้าบ้านแล้วพญาทศ
แล้วก็ ต่อ ต่อเฮ็ดต่อ ทำต่อ ต้นไม้ก็หายไปแล้ว ต้นไม้ก็หายไปแล้ว
อันนี้นะครับผม ก็จะได้หัวออกมาแบบนี้ เดี๋ยวปลูกชาดัดใส่ แถวนี้ นะครับผมโครงการนะ โครงการจะปลูกชาดัดใส่แถวนี้ เดี๋ยวจะปักให้มันเสร็จตรงโน้นนะ นี่ละสองแบบสองสไตล์ ข่อยคืออัน เขาเรียกว่า รั้วอินดี้ แล้วแต่ข่อยสิเฮ็ดอยากเฮ็ดแบบใด แต่แบบนี้ก็สวยนะ แบบนี้ก็ดี แบบนี้ก็สวย มันขี้คร้านเด้ รั้วอินดี้ครับผมรั้วเขาเรียกว่ารั้วอินดี้ ตามใจคนทำ ตามใจเจ้าของเฮือน ตามใจข่อยแล้วข่อยจะเฮ็ดจังไดข่อยก็เฮ็ดแล้ว นี่ครับผม <laughs> รั้ว รั้ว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  แล้วแต่เด้อ ผู้ใดสิเบิ่งจังใดก็เบิ่งเด้อ ต้องการแบบใดก็บอก เลือกแบบสองสไตล์ นะครับผม ก็ทำไปงั้นแหละครับผม กะสิประมาณนี้แหละครับผมเนาะ รั้วทำรั้วเสร็จแล้ว นะครับผมก็ นี่ก็ เดี๋ยวจะทำต่อไปโน่นอีกแต่ว่ามันต้อง ถาง พงถางหญ้าให้มันเป็นแปลน ให้มันสะอาดสะอ้าน เดี๋ยว ปลูกต้นไม้ต่อ เดี๋ยวจะเอาต้นไม้มาลงต่อ เอาต้นไม้มาลง นะครับผมต้นไม้มาลง ขอบรั้ว เพื่อความสวยงามต้องปรับแต่งอีกนิดนึง ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม